สวัสดีค่ะปอผ่านะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเคสโทรศัพท์ DIY
Okay.
จากน้ำยา UV เรซินนะคะ UV เรซินของปาปาค่ะ หรือว่าเราจะไปหาซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ ราคาพอๆกันค่ะ30 ml นะคะ 220 บาท ยังไม่รวมค่าส่งเนาะเขาก็จะต้องใช้คู่กันกับเครื่องอบ UV เรซินด้วยนะคะ ไฟฉายปาปาลองซื้อมาแล้วในอินเทอร์เน็ตอ่ะ บางอันก็ใช้ได้บางอันก็ใช้ไม่ได้ ไฟฉายอันละ100กว่าบาท 200 500 1,000นะ เพราะฉะนั้นซื้อเครื่องดีกว่า เอามาแล้วซื้อแบบถูกๆใช้ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องซื้อหลายรอบอยู่ดีถูกปะโอเค มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าวันนี้ UV เรซินนางเงือก mermaid ของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เราตามไปดูกันเลย โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะ ให้เราลอกแบบกระดาษ A4 ไปก่อนค่ะ ต้องมีตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะวาดหางนางเงือกของเราให้มันมีประมาณแค่นี้ แล้วก็โค้งออกไปอีกค่ะ ไม่ค่อยสวย กลัวมันจะไม่สวยเหมือนรอบที่แล้ว อันนี้ป้าพาไปทำมาสวยแล้วนะ แต่ว่ามันยาวไปค่ะทุกคน หางมันควรจะต้องแบบสวยอลังการ โอเค ประมาณนี้แล้วกันให้เขาหางแบบ โอเค เราก็จะตัดออกมานะคะ ตัดออกมาจากแบบเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาหางนางเงือกนะคะ มาวางไว้แบบนี้ เราก็จะเท UV เรซินลงไปนะ เอาแค่พอดีหางนางเงือกเนาะ ชั้นหนึ่งก่อนค่ะ ชั้นแรก เราจะทำประมาณสัก2ชั้นให้เขาหนาๆนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆเขี่ยค่ะ ให้เขาเป็นรูปทรงเหมือนหางนางเงือกเลย พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เครื่อง UV มาอบเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงปลายหางเนี่ย เราจะทำให้เขาหนา2ชั้นค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องทำให้หนานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาติดเกล็ดนางเงือกกันนะคะ โดยการใช้ glitter หัวใจสีชมพูนะคะ ต่อไปเนาะ เราก็จะมาผสม UV เรซินนะคะ ให้เป็นสีชมพู และให้เขาหยดๆอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่สีผสมเรซินลงไปนะคะ นี่เราได้แล้วเห็นไหม หางเขาดูจะเล็กๆไปหน่อยเนาะ <laughs> ทำให้เขาเป็นสีชมพูปลายๆค่ะ ปลายๆตรงนี้ละเลื่อละเลื่อนะ นี่นะคะมันไม่เป็นอย่างที่ปาภาคิดเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ปาภาคิดว่ามันจะเป็นเส้นๆหยดๆ เพราะฉะนั้น UV เรซินมันไม่ได้หนืดซะอะไรเบอร์นั้นนะคะ มันจะต้องเป็นหยดน้ำแล้วก็ยืดลงมายืดลงมาที่คิดนะคะ แต่มันไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นหางสีชมพูไปเลยละกัน ตรงนี้คือเกิน ตรงนี้คือเกิน ต้องใช้ cotton bud เขี่ยขึ้นมาเนาะ ด้านนี้ค่ะเราได้หางแบบจางๆมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำเกล็ดนางเงือกก่อนนะคะอันนี้มันจะค่อนข้างใช้ความละเอียดนะทำยากนิดนึงเพราะเราจะต้องให้กากเพชรอ่ะเขาหันหน้าหันท้ายมาค่ะเริ่มจากด้านบนก่อนนะคะด้านบนก่อนวางลงไปก่อนนะคะขอบแรกค่ะ เคสค่อนข้างมีความมันนะคะจริงๆเราน่าจะเอาใช้ตะไบอะตะไบให้เคสมีความแบบนี่นะคะทำไปแค่นี้เราจับกากเพชรมานะคะหงายท้องกากเพชรค่ะใช่ค่ะ นี่ค่ะให้กากเพชรแบบนี้แล้วก็เรียงค่ะเรียงกากเพชรไว้แก เรียงไปให้ครบเลยนะคะเรียงไปเรื่อยๆค่ะเรียงให้มันซ้อนกันนะคะ นี่นะคะทุกคนปาปาภาก็ทำไปได้ประมาณนี้แล้วนะจริงๆอะโรยเลยก็ได้นะมาค่ะทุกคนเรียงไม่ไหวนะคะเรียงจนตาแตกแล้ว <laughs> เรียงไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาเทและโรยกันเลย นี่นะคะเราเทเรซินไปแล้วเราก็จะโรยกากเพชรลงไปแบบรัวๆเลยค่ะ โอเคอยู่นะก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ นี่ค่ะเราออกเนาะแล้วเราก็เอาตัวกากเพชรนะคะลงแบบนี้ค่ะ ตัวไหนที่โดน UV เรซินก็จะติดเห็นไหมคะขี้เหร่เท่าไหร่หรือเปล่าตรงขอบที่ยังไม่โดนเราก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดเนาะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำน้ำทะเลรอบๆเราก็จะใส่ UV เรซินเป็นน้ำใสๆรอบๆแล้วก็ผสมสีฟ้าไว้ต่างหากแล้วเดี๋ยวเอามาหยดค่ะ นี่นะคะพอเราทาเรซินลงไปจริงๆเรายังไม่อบแต่ปาปาภาดันเอาไปอบนิดนึงกำเลยแล้วก็หยดสีฟ้าลงไปนะคะให้กระจายกระจายค่ะ เราทำให้เป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ผสมเรซินนะคะสีขาวค่ะใส่ลงไปเหมือนกันค่ะหยดไปทุกที่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขยี้เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ โอเคค่ะพอเราทำได้แบบนี้นะให้เราหยดเรซินสีใสๆนะคะลงไปให้เขาเป็นดวงๆค่ะ ทาดาทุกคนเสร็จแล้วค่ะมันทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ <laughs> จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นแบบนี้นะคะดูข้างในมันสวยกว่านี้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องห้ามอบก่อนและปาปาภาเอาไปอบก่อนเราจะแก้โดยการจะใส่สีน้ำเงินใสลงไปนะคะเพราะแบบนี้มันมองไกลๆก็สวยนะมองใกล้ๆมันไม่สวยอะทำใหม่นะคะทำใหม่อีกรอบไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูค่ะ นี่นะคะทุกคนจริงๆแล้วไม่อยากจะใส่กากเพชรลงไปเลยเพราะไม่อยากให้อะไรเด่นกว่าหางนางเงือกแต่ในเมื่อมันทำผิดพลาดไปแล้วปาปาภาก็ต้องเอากากเพชรกบเกลื่อนความไม่สวยงามนะคะ เราโรยให้เขาแน่นๆแล้วเอาไปอบก่อนเนาะค่อยมาเคาะออกค่ะนี่ค่ะเราเอามาเคาะเลยนะคะ เขาก็จะออกมานะคะโอ้ไปติดตรงหางนางเงือกเขาด้วยขูดขูดลอกๆก็เดี๋ยวออกโอ้ก็สวยเลยเห็นไหมเพราะใส่กากเพชรเข้าไปเพราะอันนี้มันจะเป็นกากเพชรเหมือนเปลือกหอยค่ะกากเพชรเปลือกหอยเนาะสวยอะไม่น่าทำหลายขั้นตอนเลยอะเสียเวลามากเสียดายมันยังไม่เป็นเส้นๆอะต้องเอาปากกาขีดหน่อยไหม <laughs> ยังไม่จบเรื่องปากกาเอาสีชมพูขีดดีกว่า ทาด้าตอนนี้นะคะเคสเรซินของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมตรงนี้คือเรียงนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันเลยค่ะนี่ค่ะข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะทาดา เห็นไหมสวยหรือเปล่าคะโอ้เรียบร้อยแล้วค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะถ้าใครมีอะไรแนะนำนะคะสำหรับ DIY ก็แนะนำใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ